สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ เมื่อคืนฝนคงตกมาค่ะ ตื่นมาเช้า บอนสีสดชื่นมากเลยนะคะ อันนี้คือบอนสีที่สวนหลังบ้านพี่เกษรนะคะ เคยถ่ายไปแล้วเมื่อคลิปต้นๆ แต่วันนี้ ระยะเวลามันก็ห่างกันมา ต้นไม้มันก็จะโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น ทีนี้ พี่เกษรอยากให้เห็นว่า พี่เกษรปลูกแบบบ้านๆมากเลย คือตรงนี้ที่ณตรงนี้นะ เมื่อก่อนเป็นกองขยะ ก็คือใบไม้แถวเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนพี่เกษรชอบปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ต้นสูงๆ แล้วทีนี้พอมันสูง ด้วยที่ว่าบ้านเราอยู่ใน ใน มันพื้นที่มันจำกัดนะคะ พื้นที่มันจะมีอยู่แค่นี้ พอมันสูงขึ้น ก็ไปเกะกะระลานบ้านคนอื่นเขาไปโดนสายไฟไปโดนอะไร ไม่รู้จะไปไหนก็ต้อง ขนทิ้งลงมา ทีนี้พอขนลงมา มันก็ลำบากในการเอา คน ใบไม้ต้นไม้ที่ขนทิ้งนะ ออกไปข้างนอกก็เลยสะสมสะสมไปที่นี่ ขึ้นเป็น กองขยะสูงมากเลย พี่เกษรไม่รู้ทำยังไง เพราะว่า <laughs> ยิ่งขยะเยอะเยอะนานวันเข้า เห็นงูสิคะ เห็นงูเลื้อยเข้ามาในกอง ไม่รู้จะทำยังไง เปิดเน็ตค่ะ หาเลย ได้สูตรของมหาลัยแม่โจ้ค่ะ คือการทำปุ๋ยหมักแบบไม่ย้ายกอง ไม่เคลื่อนย้าย ก็โดยการเอาปุ๋ย ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอก ใส่ลงไป แล้วก็ สลับกับการรดน้ำทุกวันทุกวันจน ขยะทั้งหลายนะคะ กลายเป็นปุ๋ย ทีนี้ตอนจะกลายมันใช้เวลานานมาก พี่เกษรไม่รู้จะทำอะไร ก็ให้ให้คนงานมาเกลี่ย เกลี่ยให้เป็นเนินแบบนี้ค่ะ เป็นเนินแบบนี้ เป็นเนินขึ้นมา พอที่จะปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็เอาดินนะคะ กลบทับอีกทีก็ได้ ได้ เอาบอนสีมาฝังฝังฝังอยู่เนี่ยค่ะ ก็ ขึ้นมาหลายพันนะคะ เป็นพันบ้านๆทั้งนั้นเลย จุดประกายครั้งแรกที่พี่เกษรปลูกนะคะ ก็คือ ต้นนี้ค่ะ ต้นไม้ปลา ลูกไม้ปลาการดำต้นเนี้ย อยู่ๆมันขึ้นมาอยู่ในกระถางได้ไงไม่รู้ค่ะ ก็ปลูก ปลูกต้นไม้อื่นไว้อะค่ะ แล้ว ต้นไม้อื่นตายค่ะ เหลือแต่ต้นนี้ ก็เลยสงสัยว่า มันชื่ออะไร ก็ไปหา ไปหาตามเน็ตตามเพจว่าเอ๊ะ บอนสีแบบนี้เขาเรียกกันว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มศึกษาทีเนี้ยพอเราเห็น วิวัฒนาการของเขาจากใบไม้ขาวๆเขียวๆ อย่างขาวๆอันเนี้ยเอ้ยเขียวๆแบบเนี้ยกลายเป็นขาวอ่ากลายเป็นลายอีเหนาเนี่ยค่ะ แล้วไม้ป่าการดำก็กลายเป็นมีจุดมีลายอะไรมันก็เกิดเออ มันแปลกดีสวยดีก็เลยเริ่มมาสนใจบอนสีนะคะ อ่าก็เลยเอาหัวมาฝังไว้นะคะฝากเขาจะขึ้นให้เห็นฝากเขาจะโต เขาก็ใช้วิวัฒนาการมากมายจนทำให้เรา เห็นความแตกต่างแล้วก็ทำให้เราอยากอยากปลูกค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อนี่ต้นแรกที่นำมาปลูกนะคะที่ซื้อมาจากชาวเพจนะคะ คือกวนอิม ปลูกปลูกไปอ่ะ <laughs> ตอนแรกได้มาเล็กๆก็สงสัยไม่เกิดแล้วมองดูอย่างต้นเนี้ยตั้งนานแล้วยังไม่รู้ชื่ออะไรอะค่ะ ก็เลยพอเรามี ทุนทรัพย์น้อยเราก็เริ่มซื้อเป็นกระถางอย่างกระถางตรงเนี้ยนะคะเนี่ยเราก็เริ่มซื้อที่เป็นสายพันธุ์เป็นอะไรมาแต่การเอามาปลูกลงดินอย่างเงี้ยมันไม่ มันไม่ทนเหมือน ไม้บานๆป่าๆอย่างที่ขึ้นไปตามสวนยางอะไรเงี้ยค่ะอย่างเนี้ยนกตะนกกระทาเนี่ยพี่เกษรก็ไม่มีหัวค่ะก็ซื้อมา ซื้อมาฝังดินเหมือนกันนะคะอันนี้นะคะ พอเขาโตขึ้น เราก็เริ่มแยกแยะรู้ว่าอันนี้คือพันธุ์อะไร อันนี้คือพันธุ์อะไรทำให้เราเริ่มสนใจลิสต์รายชื่อบอนสีมาเป็นโห เป็นเกือบสองสามร้อยชื่อค่ะถ้ามีขนาดนั้นหามาหมดขนาดนั้นสงสัยไม่มีพื้นที่ปลูกแน่นอนเลยค่ะเนี่ยค่ะนี่ก็ซื้อหัวมาปลูกนะคะน่าจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์หรือเจ้ากรุงเดนมาร์กยังดูไม่เป็น น่าจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าช้างเผือกใบบัวหรือว่าอะไรอะค่ะ เพราะว่าเขา เพิ่ง ขึ้นมาจากหัวแล้วเขาก็ยังไม่ มีสีสันที่เด่นจนทำให้เราแยกแยกออกนะคะ ซึ่ง ก็ต้อง ศึกษาไล่เลียงไปเรื่อยๆค่ะ ก็ดู จากคำแนะนำของพี่ๆบางเพื่อนๆที่เราสู้กันฟังว่าเออบอนสีมีอะไรลักษณะยังไงพี่เกษรก็พยายาม เอามาปรับปรุงใช้วิธีการปลูกของเรานะคะส่วนที่ซื้อมาและแยกไก่สุดสงวนนะพี่เกษรก็ชอบแบบตัวเนี้ย ชอบมากเลย <laughs> ชอบสีชอบการ กัดของเขาได้รูปได้ทรงนะคะนี่ก็น่าจะเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะ รกหน่อยนะคะ รกจนไม่รู้ว่ามันเป็นสวนหรือเป็นอะไร อันนี้ อันนี้คือหงสุวรรณนี่ก็เกิดเองพี่เกษรย้ายเข้ามาในกระถางเพราะเขาจะแปลกเด่นกว่าคนอื่นนะคะ เกิดเองทั้งนั้นเลย จากกองขยะที่พี่เกษรว่าไว้ค่ะดูเป็นเนินๆนะคะ <laughs> ถ้ามองในรูปนี้ก็แล้วโอเคแต่เข้ามาดูของจริงนึกว่าปลาที่เธอค่ะ อันเนี้ยที่ที่ที่ลงทุนซื้อนี่ก็มี ปอทองกับมิงไอจอมทัพอะค่ะ อันนี้คือซื้อมาอันนี้บอสตรอเบอรี่สตาร์ เนี่ยก็โตได้แค่นี้ค่ะก็ทุนทรัพย์น้อยนะคะก็ซื้อมาต้นเก้าสิบเก้าบาท เอฟ เข้ามาค่ะไอสตรอเบอรี่เนี่ยแพงสุดเลยซื้อมาสองร้อยห้าสิบ โตได้แค่นี้ค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมันจะเป็นกอสวยนะคะแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่เราว่ามันเป็นบอนบ้านเราก็เลยมาปลูกแบบตามมีตามเกิดอะค่ะก็ใส่กระถางใส่น้ำไว้ทั้งวันเขาก็อยู่ได้ค่ะอันนี้เจ้ากรุง เจ้ากรุงไกรเซอร์ที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ นะคะ พี่เกษรก็ได้เข้ามาหนึ่งกระถางก็ทนุถนอมหน่อยค่ะ ดังนั้นก็ มีตัวเนี้ยที่ซื้อมาแล้วก็ค่อนข้างแพงหน่อยน่าจะเป็นเรือนหลวงนะคะ ดูจากทรงจากลักษณะเขาก็ ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ <laughs> ดูแลยังไม่ค่อยเป็นนะคะอันนี้ก็เนี่ยอยู่ใน หลุมขยะเหมือนกันแล้วก็เอามาใส่กระถางให้มีมูลค่าหน่อยนะคะ ก็มาตั้งโชว์โชว์ได้ อยู่เหมือนกันนะคะ คลิปนี้ของพี่เกษรก็ไม่ค่อยมีอะไรก็จะโชว์บอนสีที่ตัวเองมีอยู่ นะคะโอเคตาม ดูไปเรื่อยๆนะพี่เกษรมีเยอะๆก็จะเอามานำเสนอดูอีก